เอ่อสวัสดีครับรัชธิพงศ์จากช่องเก้านะครับ สอบถามอ่าพี่หลานิดนึงว่าทำสัญญากับสมาคมอ่าครั้งนี้นานแค่ไหน แล้วก็ทีมชุดเนี้ยเอ่อว่ากันว่าจะเป็นชุดที่qualify ไปโอลิมปิกเกมที่ปารีสตรงนี้เนี่ยพี่หลามองว่าโอกาสของเราเนี่ยมีใกล้เคียงมากน้อยขนาดไหนครับ
ในเรื่องของสัญญานะครับ ก็จริงๆแล้วมีการพูดคุยแล้วก็ตกลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนระยะเวลาการทำงานจริงๆแล้วต้องบอกตรงๆนะครับว่า ระยะเวลาการทำงานของโค้ชอยู่ที่ผลงานนะผมต้องเรียนอย่างนี้เลย ส่วนจะสามปีสี่ปีผมว่าไม่ไม่มีผลนะสำหรับโค้ชนะโค้ชอาชีพคือโดยส่วนตัวของผมนะ แต่ก็ ส่วนในเรื่องของ ความคาดหวังในในในโอลิมปิก ผมว่าถ้าเราพัฒนาแล้วก็เตรียมตัว ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัปเกรดหรือว่าพัฒนาเด็กๆไปเรื่อยๆติดตามผล มาแก้ไขพัฒนาแล้วก็ดูได้รับความร่วมมือจากส่วนต่างๆนะครับ ในประเทศแล้วกันนะผมไม่ไม่ไม่ได้มองแค่แค่สโมสรอย่างเดียว ผมมองว่าในภาคส่วนทุกภาคส่วนนะครับ แม้แต่ของเรื่องของสปอนเซอร์ หรือว่าเรื่องของคนที่มีความรู้วิทยาศาสตร์การกีฬาต่างๆ เข้ามาช่วยสนับสนุนวงการฟุตบอลนะครับ มันก็จะทำให้คุณภาพของนักเตะเราครับ ในด้านของ มีความต่างครับ คือกายภาพแล้วกัน ในเรื่องของร่างกาย ตรงนี้จะช่วยเราได้เยอะมากนะครับ ในส่วนอื่นๆผมว่าในเรื่องของทีมงานโค้ชเนี่ย เอาอยู่นะครับ แล้วก็เราต้องดูพัฒนาการ ในแต่ละเดือนแต่ละทัวร์นาเมนต์ต่อๆไปครับผม
ก็ก็เสริมนะคืออยาก ผู้สื่อข่าวทีมช่องเก้านะจริงๆเรา เป้าหมายเนี่ยสมาคมนะครับ ชัดเจนนะครับในเรื่องของการที่เราต้องทำให้ได้แชมป์ซีเกม แล้วก็ ต้องผ่าน รอบคัดเลือกเอเชียนคัพ ยู ยี่สิบสามให้ได้เพื่อที่ที่จะไปคัดโอลิมปิก นะครับซึ่งเข้าใจว่าโอลิมปิกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายไม่ใช่เหมือนบอลโลกทุกวันนี้มีเท่าไหร่นะสามสิบสองทีม นะครับแต่โอลิมปิกนี่มีแค่สิบหกทั่วโลก นะครับโควต้าเอเชียมีแค่สี่ทีม นะครับแต่ว่าถ้าเป้าหมายหลักเนี่ยเราประสบความสำเร็จในการที่จะผ่านรอบคัดเลือก ในในเอเชียนคัพยู ยี่สิบสามได้เนี่ยผมคิดว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จ พอสมควรเลยนะครับส่วนว่าจะมีโอกาสไปโอลิมปิกหรือไม่เนี่ยขึ้นอยู่ตอนนั้นทีมเป็นยังไงนะครับแต่ว่าก็เขาเรียนว่ามีข้อจำกัดว่าเขาให้ไปแค่สี่ทีม นะครับแต่ว่าสมาคมก็จะมีเป้าชัดเจนว่าต้องก็ต้องพยายามไปให้ได้นะครับแต่ในเบื้องต้นก็ที่เรียนเรียนว่าเราขอผ่าน รอบคัดเลือกเอเชียนคัพให้ได้ครับ
ขอสอบถามท่านอุปนายกยุทธนาอีกคำถามหนึ่งครับว่า
ครับ
เอ่อที่มีข่าวว่ามีชื่อเป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะเป็นแคนดิเดตนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลคนต่อไปเนี่ยท่านเอ่อมีมุมมองตรงนี้ว่าไงบ้างครับ
คือผมผมเรียนอย่างนี้นะผมไม่มีความคิดเรื่องอยากจะเป็นนายกสมาคมฟุตบอลเลย นะครับเพราะว่าจริงๆผมผ่านระบบราชการก็เบอร์หนึ่งของของส่วนราชการมาแล้วนะครับ แต่ผมเป็นคนที่รักฟุตบอล นะครับแล้วในเมื่อท่านนายกเชิญให้ผมมาเป็นอุปนายกก่อนหน้านี้นะครับเป็นปีแล้วก็ได้ช่วยในเรื่องของระบบเรื่องการแข่งขันและอะไรต่างๆนี่นะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันเป็นความสุขที่ที่ที่ผมได้มีส่วนช่วย นะครับแต่ว่าการที่เป็นนายกเนี่ยผมว่าไม่ง่ายนะคนที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ย มันต้องบริหารหลายด้าน ไม่ใช่บริหารทีมชาติอย่างเดียวบริหารจัดการอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมยกตัวอย่างว่าอย่างอย่างท่าน พลเอกสมยศเนี่ยที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอลเนี่ยจริงๆเรื่องของระบบนะครับ การพัฒนานะครับพวกไลเซนส์ต่างๆเนี่ย B C B แล้วก็ A Pro License เนี่ยทางสมาคมก็ก็ทำได้ดีในการที่พัฒนาบุคลากรของประเทศไทยเนี่ยให้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของวงการฟุตบอลพัฒนาเรื่องกรรมการนะครับแม้ทั้งที่ทำการสมาคมเนี่ย นะครับเราต่อไปเราจะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะฮะจะไปอยู่ที่ที่ในใกล้ๆสนามราชมังคลา นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นผลงานที่ที่ท่านนายกก็ก็ประสานทำนะฮะ ผมถือว่าผมมาช่วยแล้วกันนะครับผมผมก็เป้านี่ผมผมชัดเจนเพราะว่าในการที่ทำเนี่ยก็คงไม่ได้หวังว่าพอทำประสบความสำเร็จแล้วจะได้เป็นนายกเนี่ยผมไม่มีในหัวเลยนะยืนยันว่าผมอันนี้ผมทำมาเพื่อผมคนรักฟุตบอล ผมก็อยากจะให้ฟุตบอลประเทศไทยเนี่ยนะครับหลังจากที่มีข้อจำกัดหลายๆเรื่องเนี่ยในรอบนี้เนี่ยอยากจะให้ประสบความสำเร็จซึ่ง ผมก็ตั้งเป้าเลยนะว่าตั้งเป้าจริงๆเนี่ยผมอยากให้ทีมชาติไทยเนี่ย นะครับอยู่หนึ่งในอาเซียนกลับมาให้ได้ นะครับเพื่อนบ้านเราหลายประเทศเขาพัฒนาต่อเนื่องเหมือนกัน แล้วก็ในเอเชียเนี่ยนะครับผมอยากให้ติดหนึ่งในสิบหรือหนึ่งในสิบสอง นะครับ ระดับโลกเนี่ย ก็อยากให้ต่ำกว่าร้อยให้ได้อันนั้นคือเป้าที่ผมผมผมพูดแต่แต่แรกนะครับก็ผมถึงคิดว่าไอ้เรื่องตำแหน่งไม่ใช่เรื่องสำคัญแน่นอนนะครับแต่เรื่องผลงานที่จะออกมาเนี่ยผมต้องการที่จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอเป็น คำถามสุดท้ายค่ะ
อ่ะโอเค ขอถามพี่หราหน่อยครับ ทางพลเอกประวิตรกดดันมาว่าถ้าไม่ได้แชมป์ซีเกมต้องมีผู้รับผิดชอบ โดยอาจจะหมายถึงในในคำพูดอาจจะหมายไปถึงท่านนายก แสดงว่าพี่หระมีความกดดันไหมกับการที่ว่ามันต้องทำให้ได้แชมป์ซีเกมเพราะว่าเดิมพันมันค่อนข้างสูงทีเดียวกับตำแหน่งนายกสมาคมฟุตบอลด้วยครับ
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ คือในอาชีพของโค้ชทุกคนน่ะ มันมีความกดดันโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนการทำงานของผมอ่ะคือในเมื่อเราทำงานได้เต็มที่นะครับ ผมก็มีความเชื่อมั่นว่าเราเราสามารถทำในสิ่งที่ ที่เราต้องการได้นะครับ โดยประสบการณ์แล้วก็การทำงานที่เขาเรียกว่าผมจะมองเป็นภารกิจมากกว่านะครับ ที่ผ่านมา สิบสี่ ภารกิจนะครับ ของผมเนี่ย สิบสาม ภารกิจโดยส่วนตัวนะ ก็ทำให้ผมมีความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเราเราผ่านมาได้ทำไม่ได้สำเร็จโดยเฉพาะภารกิจสุดท้ายที่ก็ กลับไปคุมสโมสร แล้วเราก็จะกลับมาคุมทีมชาติโอเค แต่ก็มีบางภารกิจจริงจริงๆก็มีแค่ภารกิจเดียวนะครับ ที่เราทำได้ไม่ตามเป้าที่เราคาดหวังไว้ แต่ว่ารูปแบบหรือวิธีการต่างๆ เราเรายังคงอยู่ ผมเชื่อมั่นว่าเราทำได้ ส่วนแรงกดดันมันมีปกติอยู่แล้ว ถือว่าแรงกดดันเป็นแรงผลักดันแล้วกันครับ ให้ให้เราเขาเรียกว่า ปิดข้อบกพร่องของเราให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เลยเป็นที่ไปที่มาของการเตรียมงานในทุกภาคภาคทุกภาคส่วนที่ผมเห็นในบอลลีกบ้านเราที่มีปัญหานะครับ สโมสรเสียเสียผลประโยชน์จากการลงแข่งขันในนัดนั้นๆซึ่งตรงนี้เราพยายามมาปิดในทุกด้านครับผม
ค่ะ ขอบพระคุณคุณยุทธนาแล้วก็โค้ชระเป็นอย่างสูงค่ะ ในช่วงสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกัน